สวนาวินคนนี้ไม่ตอบคำถามครับว่ารอบที่สองนี้จะโหวตให้คุณพิธาหรือไม่และย้อนถามว่าเสนอได้หรือญัตติซ้ำหรือไม่ ด้านหนึ่งคือบก.ลายจุดนะครับได้แนะไปยังประธานสภานะครับให้ตีความเรื่องหนึ่งก็คือส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับตีความปมสวไม่โหวตพิธาขัดมาตราสามหรือไม่นะครับมาดูทางฝั่งของการเคลื่อนไหวที่มีจุดร่วมกันคือการกดดันและการขอเสียงโหวตจากสวนะครับจากทั้งสองท่านทั้งบก.ลายจุดและก็สวนาวินนะครับที่ถูกถามในวันนี้ เอาสวนาวินก่อนครับวันนี้ไม่ตอบคำถามครับว่ารอบที่สองนี้จะโหวตให้คุณพิธาหรือไม่และย้อนถามว่าเสนอได้หรือญัตติซ้ำหรือไม่นี่ครับความเห็นมุมของสวและอำนาจเก่า ก็ยังมองว่าเป็นญัตตินะครับในการนำเสนอโหวตชื่อนายกเพราะถ้าเป็นญัตติมันก็เป็นปัญหาว่าญัตติตกไปแล้วไม่ผ่านแล้วจะยกขึ้นมาเสนอซ้ำอีกได้หรือไม่นี่ความเห็นเป็นตอกแตกต่างนะครับแน่นอนสิบเก้ากรกฎาคมมันต้องมีข้อถกเถียงนี้เกิดขึ้นแน่นอนครับในช่วงสายๆเที่ยงเที่ยงลามไปถึงบ่ายๆถ้ายังไม่จบนะครับสวนาวินนะครับไม่ตอบในวันนี้สิบแปดกรกฎาคมที่รัฐสภาพลเอกนาวิน ดำริการสวให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าประชุมวุฒิสภาถึงกรณีการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่สิบเก้ากรกฎาคม ว่าก็โหวตไปแต่หากมีการเสนอชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งพลเอกนาวินกล่าวว่าจะเสนอได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับเป็นญัตติหรือไม่ก็ยังไม่รู้ก็ต้องรอดูว่าจะเสนอกันแบบไหนยังไง เมื่อถามว่าการที่พรรคก้าวไกลออกมาให้ความเห็นกรณีที่สมาชิกวุฒิสภาสวบางคนจะยึดตามข้อบังคับรัฐสภาข้อที่สี่สิบเอ็ดพลเอกนาวินกล่าวว่าอาจต้องรอประธานรัฐสภาแล้วครับและต้องรอดูว่าเสียงของสภานั้นจะเป็นอย่างไรตอนนี้ยังตอบไม่ได้จริงๆถามย้ำว่าหากเสนอชื่อนายพิธาซ้ำจะได้มีการลงมติแล้วจะออกเสียงยังไงพลเอกนาวินกล่าวว่าเดี๋ยวรอดูดีกว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูดีกว่ามายืนยันให้แล้วกันว่าจะเป็นฝั่งไหน พอไปตรวจสอบรายชื่อจากการประชุมร่วมรัฐสภาในการโหวตนายกเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมาว่านะครับพลเอกนาวินดำริการเนี่ยนะครับเขาใช้วิธีการงดออกเสียงนะครับแล้ววันนี้ก็ยังไม่ตอบว่าจะงดออกเสียงหรือจะไม่เห็นชอบหรือจะเห็นชอบด้วยนะครับก็คงจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับส่วนการกดดันอีกด้านหนึ่งคือบก.ลายจุดนะครับได้แนะไปยังประธานสภานะครับให้ตีความเรื่องหนึ่งก็คือ ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับตีความปมสวไม่โหวตพิธาขัดมาตราสามหรือไม่นะครับและบก.ลายจุดเองก็ยังได้มีการโพสต์ข้อความสั้นๆนะฮะรู้สึกว่าจะโพสต์หลังจากนี้ตามหลังออกมาเห็นบอกเตรียมรองเท้าผ้าใบกระเป๋าน้ำดื่มอะไรให้พร้อมนะครับนัดม็อบยี่สิบสามกรกฎาคมนี้ด้วย โดยบก.ลายจุดนะครับแนะว่าประธานสภาควรส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความนะครับปมสวไม่โหวตพิธาขัดมาตราสามหรือไม่และก็นัดรวมพลกันในวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนี้ โดยคุณสมบัติบุญงามอนงค์บก.ลายจุดได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ใจความว่าถึงพี่น้องประชาชนเจ้าของอำนาจอธิปไตยและตัวแทนพรรคการเมืองในสภาผมขออนุญาตชี้ประเด็นทางหลักการเพื่อให้พวกท่านเข้าใจสถานการณ์เฝ้าระวังการกระทำของคณะบุคคลกลุ่มหนึ่งที่ดำรงตำแหน่งสว บอกว่าการกระทำสวในวันที่สิบสามกรกฎาคมที่ไปโหวตไม่เห็นชอบ กับรายชื่อ ที่สภาผู้แทนเสนอขึ้นมานั้นเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราสามว่าด้วยเรื่องอำนาจอธิปไตยของปวงชน ต่อมา ประเด็นต่อมานะครับหน้าที่ของสวในคำถามพ่วงท้ายมีเพียงแค่การรับรองผู้ที่ถูกเสนอชื่อจากสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นเพราะสสได้รับฉันทามติมาจากประชาชน แต่สวไม่ใช่สิ่งที่บรรดาสวหลายคนได้อธิบายไว้ตั้งแต่ตอนเลือกนายกประยุทธ์ปีหกสองว่าตนเองไม่มีสิทธิ์ทำอย่างอื่นได้เลยนอกจากรับรองเสียงข้างมากที่เสนอขึ้นมาใครได้เสียงข้างมากก็เลือกคนนั้น ต่อให้ใครก็ตามทีเพราะสวไม่มีสิทธิ์ใช้อำนาจเหนือสสที่ประชาชนเลือกมาอ๋อผมเข้าใจการตีความของบก.ลายจุดแล้ว แกบอกว่าตอนปีหกสองเนี่ยใครรวบรวมเสียงข้างมากได้ก็เสนอขึ้นมาสวเนี่ยใช้สิทธิ์เพียงแค่รับรองไม่มีอำนาจไปคัดค้านไปทัดทานไปเอาเสียงไปสร้างสมดุลใดๆตามที่อธิบายกันในเวลานี้นะครับแกยกรัฐธรรมนูญมาตราสามออกมาเรื่องอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนนะครับนะและในคำถามพ่วงตอนประชามติเนี่ยก็บอกด้วยว่า นะครับสวเนี่ย เหมือนกับ มีหน้าที่รับรองนะใช้คำว่ารับรองผู้ถูกเสนอชื่อมาจากเสียงข้างมากคือสภาสส นี่แกอธิบายอย่างนี้ ในประเด็นต่อมาการที่สวอ้างสถานะของตนเองจากคำถามพ่วงท้ายในการลงประชามติ เมื่ออำนาจที่มาจากคำถามพ่วงท้ายเกิดขัดแย้งกับอำนาจประชาชนที่ไปเลือกตั้งคำถามคือระหว่างคำถามพ่วงท้ายกับรัฐธรรมนูญมาตราสาม ใครมีศักดิ์ที่สูงกว่ากันคำตอบก็คือรัฐธรรมนูญ นะครับไม่มีหรอกครับที่รัฐธรรมนูญจะขัดต่อคำถามพ่วงท้ายเป็นไปไม่ได้ ต่อมาสวชุดนี้มีที่มาจากการเลือกของคสช.ซึ่งเป็นองค์กรที่ไม่เป็นประชาธิปไตยและได้สลายตัวไปแล้วหลังการเลือกตั้งปีหกสองแต่สวที่คสช.เลือกมายังมีชีวิตอยู่ต่อคำถามที่ว่าสวชุดนี้มีความชอบธรรมในการดำรงอยู่ในขณะที่ประเทศเข้าสู่การปกครองในระบอบประชาธิปไตยหรือไม่ และหากมีความชอบธรรมอยู่บ้างแต่จะมีความชอบธรรมถึงกับ การออกเสียงขัดขวางฉันทามติที่มาจากสภาผู้แทนราษฎรได้อย่างไรดังนั้นสวจึงมีสถานะเพียงสิ่งตกค้าง จากยุคเผด็จการคสช.ไม่สามารถแสดงบทบาทเช่นเดียวกับคสช.ในยุคที่รุ่งเรืองอำนาจได้เป็นเพียงแค่ตรายางที่รับรองเสียงจากสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นครับ ต่อมาเมื่อการกระทำดังกล่าวของคณะสวในวันที่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านไปแล้ว ขัดแย้งต่อเจตจำนงและสาระสำคัญในหลักประชาธิปไตยและรัฐธรรมนูญจึงเห็นสมควรให้ประธานรัฐสภานำเรื่องนี้ร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อจะวินิจฉัยและสั่งให้สวกลุ่มดังกล่าวยุติการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยทันทีสุดท้ายนี้ข้าพเจ้าขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่ปรากฏตัว นะครับมายืนปรากฏตัวพร้อมรองเท้าผ้าใบในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนี้ภายในกิจกรรม แฮชแท็ก พร้อมนะครับส่วนสถานที่จะแจ้งในภายหลังนะครับข้างบนนี้เป็นส่วนหนึ่งของการสัมภาษณ์ของผมต่อสื่อหลายสำนักหากต้องการ รับชมนะครับรายละเอียดตรงแกก็มีลิงก์แปะไว้ด้วยนะครับในโพสต์ Facebook แกนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์